ครับผู้หมวดครับ ทำไมต้องมีโครงการบ้านโคกงิ้วด้วยครับ
ทำไมต้องมีโครงการบ้านโคกงิ้วเหรอผู้หมวดจะเล่าให้ฟังสั้นๆ
ครับ
โครงการบ้านโคกงิ้วหรือโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติบ้านโคกงิ้วที่ตั้งอยู่บ้านโคกงิ้วตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย นะครับ เมื่อปี 2533 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีความห่วงใยราษฎรในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ จึงให้ศูนย์ศิลปาชีพในพระองค์จัดตั้ง นะครับเป็นโครงการเพื่อให้ประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกิน ไม่มีอาชีพ ได้มีอาชีพเสริม เช่น การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การทอผ้าไหม การทอผ้าฝ้าย การปักผ้าและการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ ประชาชน ได้ใช้ประโยชน์ตามพระราชสวนี นะครับ จนถึงณปัจจุบันบางคนสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้ เช่น บ้านท่าดีหมี บ้านนาปานาดก็มีกลุ่มอาชีพทอผ้าขึ้น ในลักษณะนี้เป็นต้น พอเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ